สวัสดีครับมา ซ่อมนะครับผม ดูตู้เย็นไม่เย็นนะครับรุ่นนี้นะครับผม เย็นน้ำนะครับตู้เย็นน้ำนะครับรุ่น ชาร์ปนะครับผมไม่เย็นนะครับผม เรามาเช็คดูนะครับว่า เพราะสาเหตุอะไรมันไม่เย็นนะครับ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ ไม่ทำงานมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เสียบปลั๊กแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับไฟไม่เนี่ย ก็ต้องมาดู ว่า มันจะเสียตัวไหนนะครับที่แรกมันจะเป็นตัวนี้นะครอบอยู่นะครับรุ่นนี้ เราชักปลั๊กออกก่อนนะ ตัวนี้เราก็เนี่ย ครอบอยู่แล้วก็เอาไขควงงัดออกมานะครับ
พี่ไปหยิบบอไหมจ๊ะ
งัดออกมานะครับผม พองัดออกมาแล้วนะครับผม
ฮะ เดี๋ยวพี่เวฟเสร็จพี่รบกวนตักน้ำแข็งให้หนูเหยือกหนึ่งนะคะ
เราก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับเอาไขควงงัดหน่อยดึงออกหน่อยนะครับ เนี่ย
ยังไม่ได้ทำเลยน้ำก็ยังไม่สุกน้ำก็เป็นโฟมอยู่เนี่ยเฝ้าน้ำอยู่
เราก็ดึงตัวหลังออกก่อนนะ เนี่ย นี่
ซาร่าเราน้ำแข็งมาส่งยัง
ตัวนี้นะครับ
กำลังค่ะ นี่กำลังออกมาจ้า
ตัวนี้นะครับผมก็ยาวดู ไม่มีเสียงดังนะ
ออฟฟิศเหรอจ๊ะ พี่อยู่เดลี่ พี่มาเฝ้าน้ำให้หนูหน่อยสิมันมี LINE MAN เข้าหนูยังไม่ได้ทำเต้าถึงให้ลูกค้าเลย โอเค
เสียงไม่ดังนะตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวนี้เสียแล้วเนี่ยเพราะมันใช้มานานละตัวนี้ แล้วก็ตัวข้างบนนะ ตัวข้างบนอีก ข้างบนแล้วก็ใช้ไขควงดึงออกมาหน่อย นี่ แล้วก็ ใช้ควงแบนนะครับงัดออกมาหน่อย แล้วก็ดึงออก มันจะนี่หน่อย ไม่ได้ถอดนานนะรู้สึกว่ามันแน่นหน่อย นี่ อันนี้ได้ยินอยู่นะ อันนี้มีเสียงอยู่นะอันนี้น่าจะไม่เสียนะ แต่น่าจะเป็นตัวนี้เสียนะเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ยินเสียง ตัวนี้อันนี้น่าจะตัวอันละ100 กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวจะไปซื้อมานะครับผม ว่า มันติดหรือไม่ เพราะว่ามัน รุ่นนี้ใช้มา 5-6 ปีแล้ว เรามาเช็คดูก่อน สายไฟมันเป็นไงไหม ไม่ขาดนะ มันน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เสีย ก็ต้องไปซื้อแล้วล่ะ ซื้อมาแล้วล่ะ ตัวนี้ได้ยินอยู่ แต่ตัวนี้ไม่ได้ยินนะ ตัวนี้เสียนะ ตัวนี้น่าจะเสีย เดี๋ยวลองเสียบไปใหม่นะ สายใหม่ ว่ามันติดหรือเปล่า ติดหรือเปล่า แบบไหนนะ